ยินดี
เหนื่อยไหมคะอาจารย์เหนื่อยหน่อยนะคะช่วงนี้อ่ะ
เดี๋ยวนี้ ได้ พร้อมพร้อมลบราค่าฟัน
โอ้ยตายแล้ว เป็นกองก็ถือว่าเป็นกองทัพธรรมนะคะอาจารย์ทำงานเพื่อพระศาสนาเพราะว่า
เออ
ทุกยุคจะต้องมีแบบนี้นะคะอาจารย์หนูว่าครูบาอาจารย์หลายๆท่านกว่าที่จะแบบพิสูจน์ตัวเองอันนี้หนูใช้คำว่าพิสูจน์ตัวเองเนาะกว่าท่านจะพิสูจน์ตัวเองว่า สิ่งที่ท่านทำเนี่ยเป็นประโยชน์เพื่อพระศาสนาจริงๆท่านก็โดนมาเยอะไม่
อืม
อาจารย์พุทธทาสก็โดนหลวงพ่อปัญญานันทะก็ทุกคนล้วนโดนหมดโดนกล่าวหาหมดอาจารย์พุทธทาสนี่โดนหนักด้วยซ้ำถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นู่นพูดเรื่อง
อืม
ภูเขาพุทธธรรมเรื่องอะไรนะแต่สุดท้ายแล้วก็
อืม
วันหนึ่งท่านก็กลับกลายเป็นบุคคลสำคัญของโลกหนูไม่ได้จะพูดเพื่อยกยอปอปั้นใครแต่หนูพูดเพื่อทำให้เห็นว่านั่นแหละครูบาอาจารย์หลายท่านที่ท่านเหน็ดเหนื่อยเพื่อจะประกาศพระศาสนาเผยแผ่พุทธธรรมอ่ะท่านก็ล้วนต้องผ่านจุดนี้กันมาทั้งนั้น
อืม
ค่ะ
ดีอนุโมทนา ตอนนี้มันไปออกข่าวไอไปออกอะไรมารายการอะไรสักรายการหนึ่งจำชื่อไม่ได้ ว่าเพิ่งเดินทางกลับมาเห็นพระเอ้ยเห็นรายการพิธีกรพูดว่า มีมหาเถระอะไรพุทธศาสนาอะไรอ่ะกรมศาสนาออกมาพูดเจ้าคุณอะไรสักอย่างสมเด็จอะไรไม่แน่ใจ
หนูเห็นที่แชร์แล้วค่ะก็พูดไม่ได้ต่างกันนะคะขออนุญาตพาดพิงท่านก็คือหลวงพ่อสมเด็จ
เออ
สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ถ้าหนูจำชื่อท่านไม่ผิดนะคะวัดราชบพิตรท่านก็พูดเรื่องแบบนี้แหละถ้าหนูจะมองแบบซอฟต์ๆเนาะไม่หนูไม่อยากไปกระทบกับพระผู้ใหญ่มาก
อืม
ถ้าท่านจะพูดเรื่องว่าท่านห่วงใย ท่านใช้คำว่าห่วงใยต่อพระศาสนาก็ท่านก็ห่วงใยเรื่องนี้แหละเรื่องก็หนูว่าท่านก็รู้อยู่น่าจะหมายถึงเรื่องอะไรนะคะอาจารย์ก็เรื่องของการที่แบบ ห่วงเรื่องของการที่มันมีเริ่มมีกลุ่มคนที่แบบเนี่ยแบบอาจารย์ก็น่าจะอยู่ในหนึ่งกลุ่มบุคคลนั้นนะคะหนูไม่มั่นใจว่าท่านหมายถึงหรือเปล่ากลุ่มคนที่เป็นฆราวาสแล้วก็ศึกษาธรรมเองแล้วก็มาเผยแผ่ธรรมด้วยตัวเองแต่ว่าก็ค่อนข้างใช้คำรุนแรงเหมือนกันนะคะบอกว่าเป็นพยันตรายเลยนะคะไม่ใช่อันตรายเฉยๆนะคะอาจารย์มีคำว่าพยันตรายด้วยนะคะท่านใช้คำว่าพยันตรายหนูไม่รู้ว่าแท้จริงอย่างไรแต่หนูเห็นเพจ
อืมอืม
สมณศักดิ์เอามาลง
อ๋อ
อาจารย์
ก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
เนี่ยหนูอาจารย์เข้าใจหรือยังคะว่าทำไมหนูค่อนข้างเป็นห่วงอาจารย์มากว่าหนูไม่อยากให้อาจารย์เข้าไปอยู่ข้างในเพราะว่าขนาดอาจารย์อยู่ข้างนอกแล้วอาจารย์พูดธรรมะแบบนี้ในแนวทางของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ยังถูกเพ่งเล็งและถูกมองแล้วด้วยซ้ำตอนนี้หนูว่าหนูไม่ได้ว่าใครนะคะแต่หนูมองว่า
อืม
มีพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งหนูใช้คำว่าแบบนี้เลยกว้างๆเริ่มมองแล้วว่าอาจารย์เป็น เป็นอันตรายแต่เป็นอันตรายต่ออะไรนั้นหนูก็คงพูด
อืม
ไปพูดตอบแทนไม่ได้แต่สำหรับหนูหนูไม่ได้มองว่าอาจารย์เป็นอันตรายต่อพระศาสนาแบบที่มีพระกลุ่มหนึ่งกล่าวอ้างหนูมองว่าอาจารย์ไม่ใช่แต่จะเป็นอันตรายสำหรับอะไรในความรู้สึกของพระเหล่านั้นก็ต้องให้พระเหล่านั้นพูดเองก็แล้วกัน
อืม ตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกวันนี้ก็ยังงงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่เคยอยู่ในวงการอย่างคุณแพรรี่อยู่ในวงการมานานอย่างนี้เนาะ บางทีอาจารย์ก็มีคิดว่าเออคุณแพรรี่ผ่านเรื่องอะไรแบบเนี้ยมาเยอะแยะมากมายเนาะเราก็คงต้องรับฟังคุณแพรรี่ให้มากขึ้นเพราะว่าเราไม่เคยอยู่ในวงการแบบวงการที่มีคนรู้จักเยอะแยะ
ค่ะ แบบจริงจังใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
เราก็สอน ใช่แบบจริงจังอย่างคุณแพรรี่เนี่ยอยู่แล้วก็พูดธรรมะมาเนี่ยตามเหตุตามปัจจัยมาใช้ระยะเวลามายาวนาน ประมาณหนึ่งตั้งแต่นับจากวันที่สื่อออกมาแล้วจะก็มองดูมาตลอดว่า เออคนเนี้ยยังสามารถทนต่อการเพ่งพิสูจน์ในการพูดธรรมะแล้วก็ไม่มีใครตำหนิติต้องได้เพราะยังมีหนทางในการใช้พระธรรมในการรักษาตัวอาจารย์ก็มานั่งพิจารณาตัวเองว่าเอ้ยตอนเนี้ยมันเริ่มมีกระแสตีกลับ อาจารย์ก็ได้ฟังคลิปที่คุณแพรรี่พูดถึงอาจารย์เนาะแล้วก็มีลูกศิษย์ส่งมาให้ดูอาจารย์ก็ฟังเออมันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ก็ต้องขอบคุณคุณแพรรี่ที่ช่วยออกมาพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตือนหรือก็ตามหรือจะเป็นพูดการแนะนำก็ตาม อย่างเงี้ยมันเป็นประโยชน์มากที่อาจารย์ก็ต้องรับฟังเพราะว่า อย่างคุณแพรรี่เนี่ยอยู่มาก่อนแล้วก็ยังพิจารณาในการสอนธรรมในปัจจุบันได้อย่างดี แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่อาจารย์งงว่าอาจารย์ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอกับตัวเองแต่ไม่แน่ใจตอนยุคคุณแพรรี่พูดธรรมะใหม่ๆนี่มีพระออกมาแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
มีค่ะมีค่ะก็คือ อาจจะไม่ได้ มีถึง ระดับแบบที่อาจารย์กำลังโดนอยู่ตอนนี้นะคะยังไม่มีใครบอกว่าหนูเป็นอันตรายต่อพระศาสนาหรือว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าด้วยส่วนหนึ่งถ้าบอกว่าหนูเป็นอันตรายต่อพระศาสนาเนี่ยปัญหาเกิดนะคะเพราะว่าหนูศึกษาจบการศึกษาสูงสุดของคณะสงฆ์ไทยอ่ะ
เออเออใช่ใช่
หนูก็จบปริญญาเก้าอ่ะเอาถ้ามึงบอกว่ากูเป็นอันตรายต่อพระศาสนามึงต้องเปลี่ยนหลักสูตรนั่นแหละเพราะแสดงว่ามึงไม่สามารถมีหลักสูตรที่เขียนขึ้นมาแล้วทำให้คนคนหนึ่งแบบ อะไรอ่ะมีวิธีคิดหรือมีมุมมองต่อคำสอนแบบที่อยากให้เป็นได้อ่ะแสดงว่าหลักสูตรมีปัญหาแล้วนะเพราะว่าหนูยอมรับว่าหนูเป็นปริญญาเก้าก็จริงแต่หนูเป็นปริญญาเก้าที่ค่อนข้างมีวิธีในการมองเกี่ยวกับธรรมะและรูปแบบวิธีการสอนที่ไม่เหมือนปริญญาเก้ารูปอื่นๆหนูใช้คำว่าแบบนี้ก็แล้วกันนะคะแต่ไม่ใช้แต่หนูไม่ได้บอกว่าของท่านเหล่านั้นถูกหรือของหนูถูกของหนูว่าไม่มีแต่ให้อาจารย์รู้ไว้เลยว่าตลอดเวลาที่หนูเป็นพระแล้วหนูออกมา ให้ความเห็นในทางสังคม พระส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่หนูพูด แม้แต่ ที่หนูเคยอยู่ที่เก่าเนาะนะไม่ต้องไปพาดพิงก็เขาก็ไม่ได้เห็นด้วยเพราะเขารู้สึกว่า สิ่งที่หนูพูดมันไม่ได้เป็นประโยชน์ในแบบที่มันควรจะเป็นนั่นใช่ไหมคะอาจารย์สมมติว่าเราเผยแผ่ธรรมะทั่วไปเป็นธรรมะพื้นๆธรรมะที่ไม่ได้ไปแตะตัวปัญหา ที่เราก็รู้ว่าอะไรมันคือปัญหาไม่ได้ไปแตะตัวจารีตตัวปัญหาตัวอะไรที่มันคนมันยึดถือกันมานานน่ะ ก็จะไม่ค่อยจะมีปัญหาละสอนธรรมะแบบทั่วๆไป ธรรมะแบบเน้นธรรมะแบบปัจเจกส่วนตัว คนเดียวสอนเรื่องการ ปฏิบัติธรรมแต่ไม่ไปแตะตัวความเชื่อเรื่องความงมงายเรื่องอะไรจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่หนูดันไปแตะไง
อืม
พอของหนูไปแตะเรื่องพวกนี้หนูก็จะถูกเพ่งเล็งเหมือนกันแล้วเขาก็จะไม่เห็นด้วยเพราะเขาจะรู้สึกว่า ก็อย่างรู้ๆกันอยู่นะคะอาจารย์อย่างมันอยู่ในวัดเราก็รู้อยู่ว่า แม้แต่วัดที่เราเคยอยู่เองอะไรเองมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้อ่ะ
อืม
หนูก็จะโดนเหมือนกันเวลาหนูพูดก็จะบอกว่าอ่ะวัดตัวเองก็ยังทำเลยก็ยังมีการปลุกเสกยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังมีอะไรพวกนี้อ่ะบางทีหนูก็พูดยากมากๆแต่หนูโชคดีหน่อยว่าหนูอยู่ในฐานะที่เป็นแค่พระลูกวัดไง
อืมอืม อืม
หนูเป็นพระลูกวัดหนูไม่ได้เป็นพระที่มีตำแหน่งในทางวัดอะไรมันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาหนูพูดอะไรหนูก็พูดในนามพระรูปหนึ่ง
อืม
พระส่วนตัวรูปหนึ่ง ซึ่งจะต่างจากอาจารย์พยอมหรืออะไรอย่างอาจารย์พยอมท่านเป็นเจ้าสำนักใช่ไหมคะ ท่านสามารถจัดการบริหารจัดการทุกอย่างในวัดได้แล้วท่านก็สามารถ ทำกับพูดให้มันสอดคล้องได้แต่ของหนูว่ามันไม่ได้มัน
อืม
ก็จะเกิดปัญหาอยู่เรื่อยๆค่ะอย่างหนูพูดพญานาคเนี่ยหนูเป็นคนพูดเรื่องแรกๆนะคะแล้วหนูโดนแบบตอนนั้นที่หนูออกมางัดเรื่องพญานาคเนี่ยโอ้โหหนูโดนกระแสแบบว่าอย่างหนักหน่วงแล้วพระรูปที่บอกว่าอาจารย์เป็นอันตราย ต่อศาสนาก็เคยว่าให้หนูนะว่าให้หนูบอกว่าท่านว่าหนูเลยตอนเป็นพระแต่หนูไม่เอ่ยชื่อท่านท่านบอกว่าหนูไม่เกรงใจแบบเหมือนข้าวน้ำชาวบ้านเลยไม่ถนอมศรัทธาชาวบ้านแล้วหนูก็โต้ตอบกลับเหมือนกันเพราะหนูรู้สึกว่าการปล่อยให้ชาวบ้าน
อ๋อเหรอ
มีความเชื่ออะไรผิดๆหรือทำอะไรในทางที่มันไม่ได้ก่อให้เกิด ประโยชน์กับเขาเราไม่สั่งสอนไม่ท้วงติงอ่ะหนูว่าอันเนี้ยมันคือการเปลืองข้าวเปลืองน้ำชาวบ้าน
อืม
เพราะหนูถือว่าในพุทธบริษัทสี่อ่ะภิกษุบริษัทเป็นบริษัทอันดับหนึ่ง
อืม
มีหน้าที่ต้องเป็นแกนนำเป็นทัพหน้าในการชักลากธรรมจักรกงล้อธรรมจักรให้หมุนไปใช่ไหมแต่ทุกวันนี้กลายเป็นว่าพระไปอยู่ข้างหลัง
อืม
แล้วให้ฆราวาสเดินนำหน้า
อืม
ก็คือพระคอย support ความเชื่อของฆราวาสความเชื่อแค่ฆราวาสบอกว่าทำแบบนี้มันสบายใจแล้วพระก็บอกทำไปเถอะโยมมันเป็นเพื่อความสบายใจทำไปโยมอยากได้พิธีอะไรมาหาอาตมาเดี๋ยวอาตมาทำให้โยมอยากดูดวงอาตมาก็ดูให้ได้นะโยมดักสะเดาะเคราะห์อาตมาลดน้ำมนต์ให้ได้โยมอยากบูชาของขลังอยากบูชางูบูชายักษ์เดี๋ยวอาตมาสร้างให้บูชาได้กลายเป็นว่าแทนที่ตัวเองจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของฆราวาสอ่ะที่แบบทำให้สอนฆราวาสให้มีความตื่นรู้กับกลายเป็นว่าไปเดินตามตูดฆราวาสอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าถ้าทำแบบเนี้ยมันหมดหวัง
อืม อืม อืมอืม
มันหมดหวังอ่ะมันก็เลยกลับตาลปัตรนี่ไงถ้ามันไม่เป็นแบบนี้เนี่ยแบบอาจารย์มานั่งหนูก็ยังพูดเลยบอกว่าถ้าพระเป็นหลักชัยได้อ่ะคนจะมานั่งฟังคนอย่างอาจารย์เบียร์นี่ทำไมเขาก็ไม่ฟังหรอกใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าพูดถึงตรงๆอ่ะเขาไปฟังพระไม่ดีฝ่าเลยเพราะว่าคุณอยู่ต้องยอมรับว่าคุณอยู่ในยูนิฟอร์มที่
อืม อืมอืม
มันน่าศรัทธากว่าคุณอยู่ในยูนิฟอร์มที่มันน่าเชื่อถือกว่าแต่ทำไมคนกลับ ฟังอาจารย์ให้ความเชื่อมั่นในสิ่งที่อาจารย์พูดมากกว่าที่จะไปฟังพระก็เพราะว่าพระไม่ทำหน้าที่ที่อาจารย์กำลังทำเหมือนกันสลับหน้าที่กันอย่างเงี้ย
อืม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อาจารย์งงอาจารย์ไม่เคยเจอไงคือเราอยู่ในใช้ชีวิตมาเราไม่เคยเห็นพระ มาออกแบบ มาออกแบบจริงจังอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบตำหนิฆราวาสในการสอนธรรมในการกล่าวธรรมอาจารย์เพิ่งเคยเจอแบบจริงๆจังๆแต่ว่าตอนนั้นติดตามคุณแพรรี่ก็มีเห็นอยู่ว่ามีกระแสพระออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเวลามาเจอกับตัวเองอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ท้อนะเราไม่ได้ท้อแต่เรามีคำถามตั้งคำถามกลับอีกมากมายว่า อ้าวแล้วยังไงแล้วทำไมถึงแบบมาแตะเราแต่ทำไมถึงไม่ไปแตะพระที่ทำผิดตั้งมากมายซึ่งเป็นการปกครองคณะสงฆ์ของท่านเองโดยตรงแต่นี่จะไปติตรงนั้นไปแก้ไขตรงนู้นกับการมาแก้ไขฆราวาส ซึ่งอาจารย์มองว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนจะเอาอะไรมาปิดปากอาจารย์ไม่ให้อาจารย์พูดเหมือนจะเอาอะไรมาปิดปากเราเพื่อให้เราเนี่ยไม่พูดในสิ่งเหล่านี้ต่อไปซึ่งมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราคิดต่อไปได้นะว่าเอ้ย มันเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นมาได้ที่มันมาโจมตีกันเพราะหนึ่งเสียผลประโยชน์หรือเพราะสองกลัวพระศาสนาจะเสื่อมจริงๆแต่จะก็มานั่งพิจารณาตามหลักพระศาสนาจะเสื่อมกูจะทำให้พระศาสนาเสื่อมได้ไงว่าในเมื่อกูกำลังทำประโยชน์ให้พระศาสนากูกำลังพาคนออกจากความเห็นผิดในโลกกูกำลังพาคนเนี่ยดึงกลับเข้าหาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าคือสอนอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดให้คนเข้าใจตามหลักเหตุหลักผลแต่กลายเป็นว่าเราไปแตะ ไม่แน่ใจว่าเราไปแตะด้วยอำนาจของแบบ วงการหมอดูร่างทรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลังซึ่งพอเวลามันแตะปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นกระเทือนมากเหมือนคุณแพรรี่อาจจะแบบช่วงหน้าจะเป็นเลเวลหนึ่งใช่ไหมเลเวลหนึ่งในการแตะแต่พอเวลามาถึงอาจารย์คือเลเวลคุณแพรรี่แตะเนี่ยคือคุณแพรรี่ก็พูดเฉยๆใช่ไหมแต่เลเวลอาจารย์คือด่าแบบให้เหตุผลแบบนู้นแบบนี้ไม่ได้ยังไงมียังไงมันคล้ายๆกันนะแต่ลักษณะของการออกอาการอ่ะมันต่างกันมันก็เลยอาจจะแบบว่าโดนกระทบตามอาการที่แสดงออกอย่างคุณแพรรี่แสดงออกอย่างหนึ่งก็จะโดน soft กว่าเวลาอาจารย์แสดงออกมากกว่ามันก็เลยโดนหนักกว่าอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะก็มานั่งพิจารณาตามธรรมว่าเอ๊ะทำไมวะเรารักษาคำสอนพระเจ้าแท้ๆเราพูดอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดไม่มีอะไรตำหนิติต้องเลยนอกจากวาจาเรื่องเดียวแต่ทำไมถึงมองว่าเราเนี่ยอันตรายกับพระศาสนาคำถามคือเขากล่าวหาว่า ถ้าแล้วว่าศึกษาธรรมะเองแต่ทำไม ไม่ได้อยู่ในระบบของพระพุทธศาสนาในปัจจุบันของคณะสงฆ์ไทยเท่ากับว่าผิด ทั้งที่คนเราประชาชนไปประเทศไทยเนี่ยมีพระไตรปิฎกฉบับประชาชนดังนั้นหมายความว่าพระไตรปิฎกฉบับประชาชนที่ฆราวาสญาติโยมสามารถศึกษาธรรมได้แต่บอกว่ามีฉบับประชาชนห้ามศึกษาเองเอาก็ฉีกทิ้งเลยปาเข้าเตาเผาทิ้ง
มันเหมือนยุคกลางอ่ะที่บอกว่า คุณไม่สามารถศึกษาไบเบิลได้ คุณไม่มีสิทธิ์ศึกษาไบเบิลได้คุณจะต้องศึกษาไบเบิลผ่านอะไรอ่ะพระคาร์ดินัลบาทหลวงอะไรเท่านั้นคุณไม่มีสิทธิ์แล้วก็ต้องใช้ภาษาที่เป็นภาษาเฉพาะกลุ่มเท่านั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยมันแบบนี้ทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์มันแบบนี้ทั้งนั้นเลยแต่หนูมั่นใจว่าไม่มีข้อห้ามไหนนะคะที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาคุณฟังธรรมอ่ะคุณต้องฟังจากภิกษุเท่านั้น
นักบวช อ่า อืม อืม
คุณ ไม่สามารถฟังธรรมจากพุทธบริษัทกลุ่มอื่นได้ไม่งั้นรัตนะห้าจะมีมาทำไม
ใช่ใช่ถูก
ไม่ งั้นวาสกจะเป็นหนึ่งในรัตนะที่หายากทำไมหมายถึงว่าเป็นพหูสูตรทรงธรรมทรงวินัยหรือจะมีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลทำไมว่าวาสกอุบาสิกาคนนี้เป็นผู้เลิศในการทรงธรรมทรงวินัยจะมีไว้ทำไมถ้าบอกว่าภิกษุบริษัทสำคัญถ้างั้นก็ พุทธบริษัทก็มีบริษัทเดียวไปเลยเป็นภิกษุบริษัท
อืม
วาสกอุบาสิกาก็ไม่ต้องมี
อืม
หนูว่าความคิดแบบนี้มันค่อนข้างคับแคบ ค่อนข้างคับแคบมากๆแล้วก็โดยข้อเท็จจริงอ่ะการที่ฆราวาสศึกษาธรรมด้วยตัวเองนะคะก็ยังมีประโยชน์มากกว่าภิกษุที่บวชเข้าไปและไม่ศึกษาเลย
อืมอืมอืม
เอาหนูถามจริงๆถ้าวัดกันด้วยเกณฑ์ว่าต้องไปศึกษาเนี่ยระหว่างพระที่เป็นมหาปริญญาเอาหลักสูตรเนี่ย หนูไม่เข้าข้างพวกเดียวกันเอาหลักสูตรคณะสงฆ์เนี่ยถึงปริญญา9เนี่ยพระปริญญา9มีแค่กี่รูป
อืม
แล้วพระส่วนใหญ่ที่คนไปแบบแห่แหนศรัทธากันไม่มีสักปริญญาเดียว
อืม
แล้วไม่เห็นความชิบหายของพระศาสนานะครับพระบางรูปบวชไป5 พรรษาบางทียังไม่พ้นวิสัยมุตตะเลยตั้งเป็นเจ้าอาวาสแล้ว
อืม
มันมีอยู่องค์นึงหนูไม่อยากเอ่ยชื่อมันนะ มึงตั้งมันเป็นเจ้าอาวาสและทุกวันนี้เนี่ยโอ้โห เข้าหาเจ้าคณะผู้ปกครองชั้นผู้ใหญ่ไม่มีใครกล้าไปแตะมันเลย
อืม
ไม่ศึกษาพระธรรมวินัยเลยไม่เห็นว่าเป็นความเสื่อมเสียต่อพระศาสนาพากันไปไหว้ฤาษีครอบครูกันไม่เห็นเป็นความเสียหายกับพระศาสนาเลยแต่ฆราวาสมาสอนธรรมบอกว่าเป็นความเสียหายเป็นพยันตรายระหว่างอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมกับพระทุศีลที่เป็นอลัชชีใครดึงคนให้ออกห่างจากพระศาสนาได้มากกว่ากัน
อืมอืม
เอาถามหน่อย จัดเวทีสัมมนาก็ได้นะคะเดี๋ยวไปขึ้นเวทีสัมมนาให้
ใช่ เออจริงนะจัดเวทีสัมมนาก็ดีเหมือนกันนะ
จัดเวทีสัมมนาได้นะแต่ว่าเวลาพูดต้องยอมรับความจริงให้ได้แล้วอย่าบอกว่าอันนี้พูดได้อันนี้พูดไม่ได้นะ
จะได้แบบ ใช่ใช่ คืออาจารย์มองปัญหาแบบมันเป็นปัญหาที่แบบว่าพระเนี่ยไม่ควรจะออกมาพูดอะไรแบบนี้เลยมันจะยิ่งทำให้วงคณะสงฆ์นะเกิดความเสื่อมเสีย คือมาปกป้องในสิ่งที่ไม่ควรปกป้องแล้วก็มากดดันในสิ่งที่ไม่ควรกดดันอย่างฆราวาสสอนธรรมในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีฆราวาสสอนธรรมที่ประพฤติอุปจารนุ่งขาวห่มขาวไปอนาคามี เป็นอรหันต์แล้วสอนธรรมะให้คนอื่นรู้ตามธรรมก็มีอย่างล่าสุดเนี่ยมีคนแชร์คลิปหลวงพ่ออินทวายมาให้อาจารย์แล้วหลวงพ่ออินทวายก็พูดเรื่อง ที่ในสมัยครั้งพุทธกาลฆราวาสกล่าวธรรมและพระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญอุบาสกอุบาสิกาที่พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญว่าเป็นเลิศในการแสดงธรรมก็มีไม่ใช่ไม่มีอันนี้หลวงพ่ออินทวายพูดเองแล้วอาจารย์ก็ไปสืบค้นในพระไตรปิฎกก็มีจริงๆตามหลักคำสอนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอยู่ในส่วนของอรรถกถาจารย์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกตามหลักสูตรที่คณะสงฆ์ไทยเรากำลังศึกษาอยู่สูงสุดก็คือตำราของพระไตรปิฎกซึ่งอาจารย์ก็เลยมองว่าอ้าวแล้วถ้าฆราวาสญาติโยมไม่สามารถกล่าวธรรมได้อย่างที่คุณแพรรี่บอกแล้วรัตนะห้าหาที่ยากได้ยากในโลกหนึ่งในนั้นก็คืออุบาสกอุบาสิกาที่กล่าวธรรมสอนธรรมคำถามคือการบรรลุธรรมหรือการเข้าใจธรรมหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องว่าจะต้องผ่านหลักสูตรบาลีผ่านหลักสูตรไวยากรณ์อะไรก็แล้วแต่ปริญญา9ประโยคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องผ่านตัวนี้ก็ได้ไม่อย่างนั้นพระตามวัดป่าวัดเขาจะสามารถบรรลุธรรมตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นจะบอกว่าฆราวาสสามารถศึกษาธรรมก็ได้เองอย่างที่บอก พยายามในโลกเนี่ยพยายามมากเลยในประเทศไทยเราพยายามอะไรพยายามจะให้ประชาชนเนี่ยอ่านพระไตรปิฎกฉบับประชาชน แต่กลับบอกว่ามาศึกษามันจะศึกษาเองเนี่ยตามหลักคำสอนเนี่ยศึกษาเองไม่ได้แล้วไม่ให้ศึกษาเองฆราวาสศึกษาเองแล้วออกมาสอนทำเองจะเป็นอันตรายกับพระศาสนา แต่กลับกลายเป็นว่าอ้าวแล้วจะมีพระไตรปิฎกไว้ทำไมถ้าพระไตรปิฎกไม่สามารถศึกษาเล่าเรียนได้ด้วยตนเองอย่างนี้จะต้องรอให้พระเนี่ยหรือเข้าหลักสูตรกระบวนการเรียนการสอนเท่านั้นคำถามคือฆราวาสญาติโยมที่ไหนจะมีเหตุปัจจัยหรือมีโอกาสในการไปศึกษาเล่าเรียนบาลีไวยากรณ์ตามหลักของมหาเถรสมาคมหรือคณะสงฆ์ไทยเนี่ยจัดตั้งไว้คำถามคือใครจะมีเวลา เพราะฆราวาสญาติโยมก็ต้องมีเวลาในการขวนขวายทำกิจการงานของตนเอาง่ายๆแค่ภาษาบาลีเรียนง่ายๆเนี่ยยังไม่สามารถมีโอกาสในการไปเรียนได้เลยแล้วอย่างนี้มาปิดกั้นโอกาสในการศึกษาธรรมะของฆราวาสซึ่งฆราวาสต้องศึกษาธรรมะเองนั่นคือประเด็นเนี่ยทุกวันเนี่ยไปดูตามวัดวาอารามไปวัดการไปทำอะไร สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไหว้เทพเทวาไหว้พญานาคไหว้ท้าวเวสสุวรรณไปเช่าเครื่องรางของขลังอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเต็มไปหมดเขียนยันลายมือ ลงหน้าหน้าทองเอาหน้ากากครอบเอาทองแปะหน้าแปะหอยแปะหำสารพัดพวกมึงจะแปะกันเนี่ยเต็มหน้าเต็มตาไปหมดเป็นตัวประหลาดไปแล้วน่ะ นั่นน่ะปัญหาคืออะไรปัญหาคือไปวัดแล้วไม่มีใครสอนธรรมะไปวัดแล้วไม่มีใครสอนอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดไปวัดแล้วไม่มีใครสอนคุณธรรมจริยธรรมฆราวาสก็เลยต้องอะไรกลับมาศึกษาคำสอนด้วยตัวเองเมื่อวันหนึ่งฆราวาสกลับมาศึกษาคำสอนด้วยตัวเองแล้วเขาก็รู้ตามธรรมนั้นได้เป็นประโยชน์ต่อเขาไปประโยชน์ต่อพระศาสนาอยากจะให้คนอื่นได้รู้ธรรมตามเขาปรากฏมาปิดปากเขาไม่พูดปรากฏมาบอกว่าเฮ้ยศึกษาธรรมเองไม่ได้นะถ้าศึกษาธรรมเองแบบนี้เนี่ยจะเป็นอันตรายกับพระศาสนา ตายห่าละว่าถ้าบอกว่าการศึกษาธรรมะเองเป็นอันตรายต่อพระศาสนาอย่างนี้การศึกษาคำสอนและนำมาประพฤติปฏิบัติที่ตัวเองไปวิเวกหลีกเร้นตามป่าตามเขามันก็ต้องฉีกตำราหน้านี้ทิ้งออกหมดเพราะสุดท้ายแล้วเมื่อได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระเจ้าต้องวิเวกหลีกเร้นที่โน่นเรือนไม้ที่นู่นที่นู่นโคนไม้ที่นู่นเรือนว่างป่าเขาป่าช้าป่าชัดที่ว่าลองป่าอย่างนี้ก็ต้องฉีกตัวนี้ทิ้งหมดเพราะสุดท้ายก็ต้องไปวิเวกหลีกเร้นเพื่อใคร่ครวญตามธรรมสมควรแก่ธรรมด้วยตัวเองตามหลักการปฏิบัติธรรม